ปกตินะครับ
ค่ะ ปกติค่ะ แม่ขอถ่ายหน่อยนะลูกนะ ค่ะ
ก่อนได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะจ้ะ ป้าสิพามากินน้ำแตงโมปั่นเด้อจ้ะ จ้ะ นี่ น้ำแตงโมปั่น ร้านแตงโม เพิ่นเอาเม็ดออกค่ะ อุ้ย ตากิน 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 จ้า นี่คือแตงโมปั่นค่ะ เพิ่นตวงไปแล้วค่ะ ผู้ใดปั่นก็ได้ ผู้ใดปั่นก็ได้ อร่อยคือกันเลย ผู้ใดปั่นก็ได้ อร่อย อร่อยคือกัน เท่าไหร่คะลูก
30 บาท
ลูก อ๋อ หลอดใส่เองแม่นบ่ลูก ค่ะ นี่ นี่คือน้ำแตงโมปั่นเนาะค่ะ น้ำแตงโมปั่น เสร็จแล้วค่ะ นี่ น่ากินค่ะ น่ากิน สีชมพูค่ะ ค่ะ ชิมก่อน อร่อยค่ะ อันนี้คือร้านผลไม้เนาะ นี่เป็นร้านผลไม้ ร้านแตงโมปั่นเนาะจ้ะ อันนี้มีหลายอย่างเด้ค่ะ มีแตงโม มีแอปเปิ้ลค่ะ แอปเปิ้ลก็ 20 บาทเนาะค่ะ แอปเปิ้ล 20 โอ้ เพิ่นเฮ็ดลวดลายจ้ะ เนี่ย เพิ่นเฮ็ดลวดลายเป็นตาน่ากินค่ะ น่ากิน แล้วนี่องุ่น องุ่นเขียวหน่วยใหญ่ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ องุ่นเขียวหน่วยใหญ่ อร่อยค่ะ หวานค่ะ หวาน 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 ลูกค้า ลูกค้ามาค่ะ ลูกค้าตึมค่ะ ลูกค้าตึมจ้ะ ค่ะ เอามาเบิ่ง ลูกค้าตึมเลยค่ะ ลูกค้าตึมเลยเนาะ แตงโมปั่น ผลไม้ แตงโมไร้เม็ดค่ะ ค่ะ อุ้ย กินแบบบ่ต้องคิดเลยนะคะ กิน กิน กินเลย บ่ต้องไปคายเม็ดออก สำหรับคนขี้คร้านคายเม็ดเนาะจ้ะ อันนี้องุ่น องุ่นเขียว หน่วยใหญ่ๆ หวานค่ะ หวาน ป้าการันตีได้ ป้าซื้อกินอยู่บ่อยค่ะ ค่ะ ร้านแตงโมเนาะ ร้านแตงโมค่ะ ข้างๆ กันก็จะเป็นพวกขนมปังเด้อค่ะ เป็นพวกขนมปัง ครัวซอง ครัวซอง อันนี้ช็อกโกแลตค่ะ ครัวซองใส่ มีไส้ช็อกโกแลต แต่ป้าบ่มักกินมีไส้เด้ ป้ามักทาไข่ชีส ป้ามักกินครัวซองแบบธรรมดา ชิ้นละ 10 บาท เดี๋ยวซื้อแบบเอาไปกินกับไอ้นั่น แบบธรรมดามีปะจ้า
นี่ครับผม อันนี้ไม่มีไส้ครับ ชิ้นละ 10 บาทเลยครับผม
เอาให้ป้าจักสี่ชิ้นนะคะ
ครับผม
อันนี้ 40 บาท
ครับ ขอบคุณครับ
ป้าจะเอาไปกินกับขนม ไอ้กาแฟมื้ออื่น
บ่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ เอาเอาวางไว้เลย
จ้ะ วางไว้ อยู่ได้จักมื้อ อยู่ได้จักมื้อค่ะคุณลูก
3 ถึง 4 วันครับ
3 ถึง 4 วัน
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ ครัวซอง ครัวซองของเขา ป้าติดนิสัยป้าเอิ้นผิด
ยังตกครับ
อุ๊ย อุ๊ย ตุ๊กตาตก
โอ้
ป้าเอิ้นผิดมาโดนเด้อ ป้าเอิ้นโคซอง
โคซอง
เออ ป้าเอิ้นโคซองพะนะ
ครับ
มันบ่แม่นโคซองเนาะ ครัวซอง
ครับผม
เออ เออ ป้าเอิ้นผิดมาโดน นี่ขายดีเด้อ เพิ่นขายดี นี่ป้าก็ซื้อแล้ว นี่ ป้าสิเอาไปกินกับไอ้นั่นมื้ออื่นค่ะ เอ้า แล้วอันพ่อค้า พ่อค้ามีหน้าร้านอยู่ไสอีกแน่คะเนี่ย
ขายอยู่ในมอใหม่อีกร้านหนึ่งครับ ตลาดคลองถมทางโค้ง อ๋อ อันนั้นจะให้แฟนขายครับ ทุกมื้อ ครับ ชิ้นละ 10 บาทเลยครับ จะมีไส้ข้างในตามป้ายเลยครับ ครัวซองก็มีไส้นะครับ 10 บาททุกชิ้นเลย จะมีออริจินอลไม่มีไส้ถาดเดียวครับ ขนม 10 บาทนะครับ
ค่ะ แสดงว่านี่ต้องเฮ็ดอยู่ร้านใหญ่มาก่อนแม่นบ่จ้า
เฮ็ดอยู่บ้านครับ
บ่ ตะกี้น่ะเคยแบบไปเฮ็ดอยู่ร้านใหญ่มา
บ่ครับ ลองเฮ็ดกันเองเลยครับ
เหรอ
ว่าจะ
เป็นอย่างนี้ อ๋อ
เกือบขายอุปกรณ์กินด้วยกันครับ
เออ
มันบ่ได้นะครับตอนแรกครับ ของลูกค้าเป็น 30 ครับ
โอ้ย ป้าก็คิดว่าแม่นอันไปเป็นพนักงานร้านใหญ่มาก่อน แล้วจั่งค่อยมาเปิดของเจ้าของ โอ้ อุ้ย เฮ็ดยากอยู่เด้เนาะ
ครับ ครับผม
ได้สูตรจากไสล่ะคะเนี่ยลูกชาย
ยูทูบครับ
ยูทูบ เออ
ยูทูบเลยครับ
โอ้โห อาจารย์
อาจารย์เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ป้าขอถ่ายหน่อยเด้อ
ครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ พายกะหรี่เนาะ
ครับ ไส้ก็เฮ็ดเองครับ
ตาแซ่บเด้ ตาแซ่บ ตาแซ่บค่ะ นี่คือพายกะหรี่ค่ะ พายไก่กะหรี่ค่ะ เฮาต้องเว้าให้เหมิดๆ เว้าบ่เหมิดมันบ่ดีค่ะ พายไก่กะหรี่เนาะจ้ะ อันมื้อวานเนี่ย ป้าได้แต่ไลฟ์สด ไลฟ์สดน่ะ มันเอาออกเฮ็ดคลิปน้อยบ่ได้
อ๋อ
เออ อันนี้สิเป็นคลิป 8 นาที แล้วก็สิ
คลิปเดียวเหรอครับ
จ้า นั่นล่ะ ป้าก็สิเอาไปลงจังซั่นให้
ครับ
นำ อันแม่นสิบ่มีคนเบิ่งเป็นพันก็ได้เลย
ใจเย็นๆ ครับ
400-500 อยู่เด้
แม่นครับ
แม่นป้ามาใหม่ ป้าเฮ็ดใหม่ ป้า
โอ้ คันเฮ็ดใหม่ ขนาดเฮ็ดใหม่คนยังเบิ่งปานนั้น
เออ มัก คนมัก นี่ล่ะ
โฆษณาเขาแล้วก็มีรายได้
ค่ะ ป้าบ่ทันได้ผ่านชั่วโมงลูก
แม่น แม่นครับ
ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงป้าเพิ่งได้ 1,200
โอ้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ อีกจักหน่อยหนึ่งได้แท้ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้
มันบ่เป็นจังซั่น
มันต้องขยันลง
ค่ะ ค่ะ ป้าบ่ได้ไลฟ์สดแหม บ่ได้ไลฟ์สด ป้าบ่ค่อยได้ ป้าก็มีแต่แบบไลฟ์กินข้าว ไลฟ์เฮ็ดอาหารเฮายามมื้อเช้าอะ
มันต้องเป็นจังซี่ แฟนผมก็เฮ็ด
เออ เออ เว้าสู่ป้าฟังนะ
เฮาต้องเฮ็ดแบบว่า สมมุติว่า เฮ็ดให้คนจะเบิ่งต่อแหม เฮาถ่ายคลิปแป๊บเดียว เฮ็ดแป๊บเดียว คือจั่งว่า บักอันนี้มันย่างไป ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ เฮาก็ตัดคลิปหนีไปเลย คนก็ เอา อิหยังของมัน อิหยังของมันจังซี่ เฮา คนก็